สวัสดีค่ะพบกับช่อง Plearnza คิดนะคะ วันนี้หนูได้เชิญช่องซีนุกสิบเอ็ดนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญในช่องของหนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่องนั้นกันเลยว่าเขาพร้อมหรือยัง นี่ค่ะ แขกรับเชิญของเรา
พี่พีเล่นซ่อนแอบด้วย ใครจะเล่นมาโอได้ออกแล้ว
มีเคาะ หนูไม่ได้เป็นตานี้
ใครใครใครออกขาวดำหนึ่งถึงหนึ่งร้อยครับตามมาก่อนเลย
ตอนนี้ช่องซีนุกสิบเอ็ดได้เป็น ไปแล้วนะ
หลบก่อนไป
เอิมนับหนึ่งถึงเท่าไหร่ นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยได้ปะ
อ่ะใช่ยันหนึ่งร้อย
มาไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้หยุดก่อน
ตอนนี้นะคะหนูก็กำลังจะไปแอบอยู่กับภูมิโอ้วิ่งกันวิ่ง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 สุดชีวิต พี่เราตรงนี้พี่มาตรงนี้แล้วกัน เรามาอยู่ในนี้กันสี่คน เราอยู่ในซอยสามนะคะสี่คนคนจะวิ่งมาเหนื่อยมากเงียบเงียบสี่สี่หมดเงียบมาผมผมว่าพี่ซีนุกจะหาเจอไหม
ฮะ
ผมผมคิดว่าพี่ซีนุกจะหาเจอไหม
มายังอ่ะ ไม่น่าหนูมันไม่น่าหนูอ่ะไม่น่า
ไม่น่า เงียบเงียบนะ โอเคแป๊บหนึ่งเงียบๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราอยู่กันด้วยกันสี่คนนะคะ
ไอ้ ไอ้นอน
เราต้องแอบตรงนี้ นั่งรอตรงนี้
หยุดมา
ไม่ต้องนอนก็ได้
ไปไหนมาหยุดมา
โอเคเงียบๆนะ ตอนนี้นะคะหนูอยู่ฝั่งนี้กับภูมิแล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นพี่พีกับซิมอสอ่ะพี่
ที่มันแอบอยู่ต้นมะกรูด
ทุกคนไปดูลาดราวนะคะหนูอยู่ตรงนี้คนเดียวนะคะโอ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งเงียบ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 โอ้ย
อ่ะไปโอ้ย
โอ้ย
วินโอ้ยยิบยิบ
โอ้ยยิบยิบ ยิบยิบเหรอเจอใครก่อน
ยิบง่าย เจอเจอวินคนแรก
เฮ้ยไอ้แอบตรงไหน
ถ้าใครโดนคนที่หนึ่งก็เป็นคนหา
พี่นายพี่นายพี่นายอ่ะเจอพี่นายยัง
เฮ้ย พี่หน่อยไม่เล่นด้วยเหรอเขา
วินเต้นพี่นายเล่นไม่ได้ยินพี่นายเอานายออกนะ
ชิงช้า ไม่ชิงช้าอยู่อ่ะ
เหรอ
เออพี่นายไม่เล่นเออ
อ๋อพี่นายไม่เล่นโอเคโอเคเราไปรอบที่สองกันเลยวู้
โอ้รอบที่สองรอบที่สองนะครับวินใช่เหรอ
รอบที่สองนะครับ ตาต่อไปนะครับวินเป็นนะครับ
เฮ้ยนัก
ว้ายวินนับอยู่วินนับอยู่
เฮ้ย
แอบหลังต้นไม้
เปิดซ่อนนั่น
กับช่องสีลูกสิบ
อัดคลิปอัดคลิปไว้นะ
อาบแอบหลังต้นไม้ อยู่ไหนก็ได้มาอยู่กับหนูก็ได้ ต้องเข้าไปไหน พุ่มไม้เยอะๆเสื้อหนูสีเขียวได้อยู่ไหมเอ้ยสีเหลืองได้อยู่ไหม
เฮ้ย
<laughs> แต่พี่จะทำให้หนูเจอ
ขณะนี้ กล้องเจอกล้อง มันจะสะท้อนหรือเปล่า
ไม่หรอก
ไม่น่าสะท้อน
ว้าย ตอนนี้หนูจะทำตอนนี้หนูกำลัง ตอนนี้หนูกำลัง
ไปซ่อนที่อื่น
ตอนนี้หนูกำลัง
คนอันนี้ซ่อนซ่อนนี้นะกัน
ทำให้ต้นไม้ต้นมีทางอึมตาย
โอ้ยโอ้ยงบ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 
ว้าย
พี่ซีนุ
โอ้ ยเจอแล้วเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
ตาอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยไปหาคนนี้นะ
หลับตา เจ็บมาก
เดี๋ยวพี่หา
พี่ซีนุกทับหนู ขาชาเลยขอดูหน่อย
เดี๋ยวพี่อ่ะ sorry จ้ะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะบอก
ไม่น่าซ่อนที่เมื่อกี้เลยเมื่อกี้คือแบบเจ็บขาแล้วพี่ซีนุกมาซ่อนด้วยคือแบบโอ้ย
เออ
มีการสกุปสกิปกันระหว่างสองคน สองหนุ่ม นี่พี่ภูมิซ่อนไปเลยไปเลยไปเลย
ต้องพี่ภูมิ ต้องพี่ภูมิ
พี่พีพี่พีกับพี่ภูมิ
เอ้ยเอ้ย
เราไปรอบที่สามกันเลยนี่ช่องวินนี่ทีวี
สาม มีสองช่องเหรอ
จ๊ะเอ๋
มีสองช่องเหรอ
ตอนนี้นะคะเราจะมา ซ่อนหลังรถตู้ง่ายๆนะคะ จะได้แบบ เขาจะได้แบบนึกไม่ถึงว่า ซ่อนหลังรถตู้ค่ะ ตกอึ๊บ ทำให้ไม่เห็นเท้า
สีโนเป็น
อีกแล้วเหรอพี่มามาอยู่กับหนูอีกแล้วเหรอ
ใช่ไง
เบื่อ
กล้องนี้หมดยุไม่เอากล้อง กล้องโทรศัพท์
โอเคเราจะปีนขึ้นบนรถเลย
ขึ้นรถเขาอีก หลายล้าน
มาเร็วมาเร็ว
แปะได้ไหมเกมนะ
หนูเจ็บอะ ฮะ
เกมนี้แปะได้ไหม
ว้ายเดี๋ยวพี่ซีนุกำลังจะไปแปะนะคะ
เราจะดูที่รถเนี้ย
โอ้ยกลัวโอ้ยเจ้า โอ้โอ้พี่บอลโอ้
ตอนนี้นะคะผมก็ได้โดนโป้งไปคนแรกเลย
ย เออจริงอะตอนแรกตอนแรกพี่ซีนุกำลังจะไปแปะซีบอสพอดีเลยอะ
เฮ้ยมันเก่งนะ
อื
อยากเป็นอยากเป็น
ม
อยากเป็น
มา ไปรอบที่
โอ้ยโดนตั้งพี่
สี่
จังเลย
สี่กันเลย
ไปรอบที่สี่กันเลย
ว้าว น้ำหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะภูมิมา
ขีดอะ
จับตรงนี้จับตรงนี้
ใครเป็นอะ ใครเป็นเหรอ
โอ้เจ็บ นี่โอ้โอ้โอ้
เอาเอาเอาเมาเมาเมา อ้าว พี่เป็นใครเป็น เฮ้ย
เฮ้ยภูมิรู้ภูมิรู้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แอบข้างใน
ไม่หนูแอบข้างใน เดี๋ยวฉันจะแอบข้างใน ยังไม่โป้งหนู
พี่ลูกเป็นเหรอวิน
อุ้ยยังไม่โป้งหนู โอ้ย ผ่านไปแล้วสองครั้งนะ โป้งเลย ยังไม่ได้โดนโป้ง เงียบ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  ยังไม่โดนโป้งเลยค่ะผ่านไปสองครั้งแล้วยังไม่โดนโป้งเลยค่ะ ไม่ก็
อะไร นี่นี่นี่
ภูมิบอกเอ้ยซีมอสบอกทำไมอะซีมอสตาต่อไปซีมอสเป็นเลยนะ
โหดูเขาพี่เข้าไปแอบ มาพี่สีลูกตอนสอง
บ๊ายบายนะคะ
อุ้ยอุ้ยมีใบไม้อยู่
แค่นี้นะคะบ๊ายบายวู้
ยังมี